สวัสดีค่ะ วันนี้พาคาร่ามาซื้อขนมปังอีกแล้วค่ะ วันนี้พาคาร่ามากินขนมปังไกลถึงตัวเมืองรอสทอคเลยค่ะ มากินขนมปังคาร่าชอบกินขนมปังที่อบเสร็จใหม่ๆ กินที่เดิมก็แบบ ซ้ำ จำเจ อากาศดีค่ะวันนี้ฝนไม่ตกป๊าโทมัสยิ้มรอเลย บรรยากาศสวยงามค่ะ คาร่า คาร่า คาร่าค่ะเมีย คาร่าชิลมากค่ะคาร่าชอบมากินขนมปังที่นี่
Papa, Kuchen mag auch essen und dann Kuchen kann ich nicht auch essen. Ja, neue Kuchen von Carla. Und dann Kuchen kann ich essen.
กำลังจะกลับค่ะได้ขนมปังกินขนมปังกลับค่ะ บางครั้งหลายคนจะสงสัยเอ๊ะมาในตัวเมืองซื้อขนมปังชิ้นเดียวให้คาร่าแล้วก็กลับจริงๆคือจะซื้อไว้เยอะๆก็ได้แต่คาร่าชอบกินแบบ อบใหม่ๆชิ้นเดียวคาร่าก็พอใจแล้วกลับแล้วก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันด้วย อะไรคะลูก
Mama, Pa.
พอแล้วเหรอโอ้มาซื้อตั้งไก่พอแล้วเนี่ยประมาณนี้กินทุกวันแต่กินไม่เยอะ
Yes.
ป๊าป๊าขึ้นไปหาด็อกเตอร์ค่ะลูก อยู่ตรงนี้รอเนาะ ป๊าไปหาด็อกเตอร์เพื่อนป๊าป๊าเป็นด็อกเตอร์อยู่ข้างบนนู่น คาร่าอยู่ข้างล่างนี่รอเดี๋ยวป๊าป๊าลงมาค่ะลูก ขนมปังติดปากเช็ดปากด้วยค่ะลูก อากาศดีเนาะวันนี้เช้าเช้า8 โมง
Okay, Kuchen mag eine Kuchen essen. Mama,
จ้าลูก
Kuchen gleich Kuchen essen.
ไม่ได้มันแพงแล้วเขาห้ามให้อาหารนกด้วยลูก
Mama, มันหิวมากแล้วเก็บฟองคุกนกหิวมาก
นกไม่หิวหรอกค่ะเขาห้ามให้อาหารนกลูกเดี๋ยวมันจะมาเยอะตอนนี้มันตัวเดียวถ้าลูกให้อาหารมันนะมันจะมาเยอะมากเลยค่ะเอ๊สาวสวยดูปากสีปากเลอะขนมปังหมดเลยเดี๋ยวก่อนไม่น่ารักนะคะ อุ้ย อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อย
อร่อยแต่ทำไมพอแล้วล่ะลูก พอนะ
มาม่าค่ะลอง
จ้า <laughs>
มาม่าเห็นไหม
strong คาร่า strong
ใช่เจ้า ก็คาราดังนี้
เหรอคาร่า strong
ใช่คาราดังเห็นไหม
strong แปลว่าอะไรคะลูก แข็งแรง
แข็งแรง
ใช่คาร่า strong
ใช่ลอง
อย่า
มาม่า
จ้าลูก
คาราทำตรงนี้
ได้ค่ะลูก อุ้ย strong ไหมคะ <laughs>
มันคนไม่ มันจะอยู่ดงก็แล้วมัน พูดกันเอ็ดวัด
คุยอะไรกับนกคะลูก
มาม่า มาม่าไม่น่าปุ่มยังมีนก สวยๆมาก
จริงเหรอลูก
ใช่มาม่าให้ฟังมันน่ารักมากนก
มันหิวไง
ไม่มาม่าปลุกอาหาร
ใช่เราให้อาหารไม่ได้ลูกถ้าเราให้มันจะมาเยอะๆเลยค่ะลูก
ของภูเก็ต
ตอนนี้มันตัวเดียวพอมันให้อาหารมันก็จะมาเยอะ มันชื่ออะไร มันชื่อ Google ที่ไหนกัน
Kuchen.
ไม่ต้องตามมัน มันหาอาหารอยู่ค่ะลูก
เห็นไหม
ไหนคะล่ะ strong ไหม ดูอีกดิ strong ไหม
ดี จง
รอ
มา ใช่ไม่ ตัวใจ
เอาเร็วมาตรงนี้ก่อนค่ะลูก
Auto.
คาร่าไล่นกอยู่เลยค่ะ คาร่า come back come back คาร่า
Nicht so Angst, Vogel. Das ist nicht Ordnung.
มันนึกว่าลูกจะให้อาหารมันในลูกกวักมือเรียกมันน่ะ คุยกับนกได้ต่างหากค่ะ
Nicht so Angst. Carla, es ist so süß. Komm her, komm her.
Come here.
Hat auch ein Auto ist, dann kann man.
คาร่าบอกว่ามานี่
Hey,
มานี่
wollen wir ganz viele auch?
ย่า
Was? Oh, wollen wir ganz viele eine Vogel sowas auch? Oh Gott,
<laughs>
Weißt du gehabt? We can feel it. Mama, noch Leute, Mama,
<laughs>
noch Vogel. Der Vogel, Mama, haben wir den Mond.
มันนึกว่าลูกจะให้อาหารมันเนี่ย ถ้าลูกให้อาหารมันมันก็จะมาเต็มแล้วมันก็จะอื้อเต็มไปหมดเลยค่ะลูก
Okay. Der Vogel, der kann der. Ah, Vogel.
คาร่ามาเถอะ อย่าไปไล่ตามมัน ถ้าลูกไล่มันก็อย่างนี้อ่ะลูก โอ้ย เห็นป่ะมันบินหนีเยอะเลยนะ
Oh. Vogel. Aha, Vogel. Oh, nein. Ja, ich habe einen Vogel.
ไปเลย
Der Vogel. Eine essen? Nein, das ist keine Salat essen. Das ist keine Salat essen. Das ist doch vom Salat. Das kann man nicht essen.
คาร่าป๊าป๊ามาแล้วค่ะลูก คาร่าเห็นป๊าหรือเปล่าคะ
Papa, der Vogel mag Carla lieb sein.
Ja, bleib mal stehen, Vogel. Vogel, stehen bleiben für Carla. Der Vogel.
Vogel, Aber da kann er nicht stehen bleiben. Ja, langsam.
คาร่ากลับบ้านกันปะลูกปะ
Guck mal, 1, 2, 3, 4 und hat jetzt eine ein Vogel kann.
Eine Taube.
ปะคาร่ากลับบ้านกัน คาร่า bye bye Vogel คาร่า bye bye Vogel ด้วย กลับบ้าน
ไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้านทำไมล่ะคะ
ไม่ค่ะเล่น Vogel.
Sag nochmal Hallo.
อะคาร่า ป๊าป๊าคาร่า bye bye
Sag mal bye bye.
Bye bye ก่อน bye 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 bye.